ครับ ตามติดชีวิตพอสครับ วันนี้พามากินบุฟเฟ่ Shabu Zeed นะครับ ก็เลี้ยงวันเกิดคุณปู่นะครับ ก็มาโดยแม่ลุง น้องพอสน้องพันธุ์นะฮะคุณย่านะฮะ Perfect ขิม ย่าเป้านะ แล้วก็ลุงอามนะเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ ก็ ส่วนมากถ่ายไม่ได้ถ่ายตัวเองเลยนะฮะของกินก็เยอะแยะนะครับ เดินดูไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คลิปนี้เราก็นั่งดู ลูกๆเด็กๆกินกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะนู้นนะครับว่ามีอะไรบ้างโต๊ะนี้ก็ เต็มไปด้วยซีฟู้ดนะฮะ โต๊ะนี้เต็มไปด้วย การย่าง เออเนี่ยย่างมาให้หน่อยสิเนี่ย เนี่ยไอ้ไอ้ลูกเต๋าเนี่ย ก็ อร่อยไหมฮะ อร่อยไหมฮะ
ต้องดู
โอ้สไตล์เกาหลีมากเลย คลิปลงวันนี้ครับ คลิปลงวันนี้ พี่ขิมเอาอะไรมากินนะฮะ อร่อยไหม
ปู่อยู่ปู่ก็ไม่ได้ดู
วันเกิดปู่นะ แต่ปู่ปู่ไปทำภารกิจนะฮะ ไม่อยู่ นะฮะ ครับก็น่ากินทุกทุกทุกอย่างนะ มาได้นะครับ อ่าสองห้าเก้าใช่ไหม สองห้าเก้าเนาะรวมน้ำแล้วนะฮะ น้ำก็มีเยอะแยะเลย โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรพอดบ๊ายบายหน่อย อ่า ไปแล้ว โอเค สวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า